สวัสดีครับ FC นะครับโอ้โหอะไรเต็มคันเลยนะครับ ไปดูไปดู โอ้โห เต็มคันเลยนะ FC อ้าวน้องเมย์มาแล้วนะครับ เต็มคันเลยของเอามาไหว้นะครับเนาะ นะครับ ของไหว้ครับที่เป็น FC จะเอามาลำ
ครับหรือยังครับไม่เห็นพี่หนิงเลย
บวงสรวงถวาย องค์ปู่
ของมาไหว้แล้ว
นะครับ
วันนี้คึกคักนะครับ
นะ
FC ทุกท่านเนาะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
โอ
นะครับ
้
โอ้โห
นี่ครับช็อตเด็ด
ดอกบัว
โอ
โอ้โห
้
<laughs> แต่ว่า
สีชมพูอ่องตอง
แม่ออฟนะฮะ
ใส่เลย จะเอาถาด
ดอกบัวนะ FC เนาะ
เดี๋ยวคราวหลังต้องเอาถาดมาที่บ้านเรา
แม่ออฟครับ
จ้ะ
ดำนาเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วเนาะ
ค่ะ
เตรียมมานอน
อันนี้นันจะกลับกับนาทีค่ะถ้ามาก็จะต้องมากับพ่อ
โอ้จะกลับ ครับผม
นะครับ
กลับคืนวันนี้
แม่จะทันเรือไหมเนี่ย
เรือไหนคะ
เรือข้ามประเทศ
น่าจะไม่ทันนะคะ
เนี่ยแม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่
โอ้พี่หนิงมาแล้ว
อ้าวพี่หนึ่งสวัสดีครับพี่หนึ่งมาแล้ว
หน้าตาดีเนาะ
มา
โอ
ครับ
ถึงพร้อมกันวัน้นี้เหรอ
ไปขึ้นบ้านใหม่มา
ราศีขึ้นเลย
อาเฮียครับอาเฮีย
ขึ้นบ้านใหม่
อาเฮีย
ใช่ครับหน้าตาไม่ดีครับวันนี้หน้าตาดีเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเสียตัวจริงมาแล้ว
เสียนะฮะเสียตัวจริงมา
อืม
มาขนช่วยกัน
ดูดอกบัวสวยมากเลย
นี่คุณแม่ก็ เริ่มมา
นี่แม่มาแล้วนะคะก็จะมาไหว้
ครับผม
<laughs>
อยู่ด้วยกันมานานเพิ่งหน้าตาดีวันนี้
หน้าตาดี เมื่อกี้ทาครีม
อยากกิน
มีราศี
เออ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณแม่
ก็จะจัดแล้วนะครับเนาะ
ท่านนี้นะ
ครับจัดแล้วก็ รำไหว้
ป่วยเป็นอัมพฤกษ์นะฮะ
อ๋อเอามาพืช
จากที่เดินไม่ได้นะ วันนี้ หลังจากที่ บนไว้
อืม ก็หายแล้วก็
หายในพริบตา
ใช่คนนี้ก็เรามารำแก้บนนะครับเนาะ
ก็เลย บินตรงมาจาก
จากต่างประเทศ
ต่างประเทศนะฮะ
ครับ อืม เดี๋ยวก็จะเตรียมรำนะครับตอนนี้ก็เอาของขึ้นโต๊ะก่อนนะครับเนาะของเอาขึ้นโต๊ะที่จะนำมาถวายนะครับ
ก็จะมีนางรำ
นะตาม ครับ
บ้านกกอกของเรา
เวลากี่คนอ่ะ
ครับ
ถาม พี่นาทีบอกว่า7นะ พี่เน่งเดี๋ยวมานี่ก่อน ครบ3 วันหรือยัง นอนบ้านใหม่น่ะ
เออ
พ่อไปนอนต่อ
โอ้
2 วันใช่ไหม น่าจะสองนะ
เราต้องนอนครบ3 วันนะ
ใช่3 วัน
เดี๋ยวไปนอนอีกรอบ
โอ้โห
เอาตามสะดวกดีกว่า
ครับผมตามสะดวกสบายเนาะ
<laughs> เออ
วันนี้ลุงขอ จัดเองนะฮะเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวรถติด
<laughs> แม่จะได้ช็อตเด็ดสักหน่อยแบบเขามาใกล้ร้องเลยไงนะ นะครับ ลุงจิมก็เอารถนะครับใส่ของไหว้ FC มาลงโอ้โหผมว่าเปลี่ยนแหวนได้ละมั้งครับถ้าจะควันขนาดเนี้ย นู่นน่ะโอ้แหวนห่างเกิน โอ้โห ยิ่งกว่าผมอีก
แหวน
แหวนหลวมหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้เกือบ30 ปีแล้วนะ FC เกือบ30แล้วนะครับรุ่นนี้ดากอน นะครับ มังกรทองป่ะ
รถไม่เท่าไรเราแต่คนนี่สิ
ควันพุ่งเลยนะ
แต่ก่อนผมว่ามีผมคันเดียวนะฮะในลุงจิมก็ไล่กันมาแล้ว
อีกไม่นานนะเราก็จะได้ชม
นะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังจัดข้าวจัดของดอกบัวอยู่พับดอกบัวเพิ่มเติม นะครับ ตอนนี้เราก็ดูสถานการณ์ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการลำ นะครับเนาะ ไปก่อน
แบบบวช เพราะเมย์บอกว่า เพราะว่ามันจะเข้าพรรษาลืมคิดไง เพราะถ้าเข้าพรรษาเรา 3 เดือนบวช
ดูครับส่วนลุงก็ทำงานอยู่นะฮะตำตับตับแต้มอยู่นะฮะลุง นะฮะ
แบบบวชพี่
แกก็ยังขุดยังปรับอยู่นะลุงตอนนี้นะครับเนาะ
แล้วก็ไม่ได้คิดแต่เมย์พูดก็เลย
นะครับ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในครัว
เดี๋ยวดูสถานดูบรรยากาศไปพลางๆ เดี๋ยวผมไปเอา ซื้อ เดี๋ยวไปดูชาให้น้องมนก่อน นี่นางรำก็พร้อมแล้ว นะครับ โอ้ร้านค้านะครับคนเต็มเลย เรายังเอาไม่ได้ยังเข้าไปไม่ได้ยังเต็มอยู่นะ FC ตอนนี้ ตอนนี้ฝนก็เริ่มโปรยๆลงมาแล้วนะ FC ฝนโปรยๆลงมาแล้ว นะครับฝนโปรยลงมานะครับ ฝนก็โปรยแล้วนางรำก็จะรำนะ นางรำรำแล้วก็จะมีฝนโปรยแล้วตอนนี้ ฝนตกครับพี่น้องเอ้ย บาทนี่ นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มจัดเริ่มเตรียมแล้วนะ FC นะ เตรียมอยู่ตอนนี้ครับฝนก็ตก โปรยๆแต่ว่าแบบเย็นชื่นฉ่ำสบายใจ นะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมของที่จะFC นะครับที่ท่านที่จะมา ถวายองค์ปู่ก็ตอนนี้ก็จัดขึ้นโต๊ะ นะ จัดขึ้นโต๊ะหมดแล้วนะครับเนาะ นะครับ ส่วนลุงก็ยังก็ก้อมป้อมแปมอยู่เลยลุงก็เลย นู่นนะครับอยู่บนแมคโครเล็กอะ
ลอยแล้ว
เพิ่มความ พื้นที่นะครับให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วโอเค นะครับ
ครับผม
ครับ นะฮะใส่หมวกใบนี้ถ้าใครเห็นก็ unsub ไปก่อนนะ FC นะ
ครับ
ครับเพราะว่าผิดสัญญาบอกว่าจะไป3 เดือนนะฮะ เอออาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ถึงเลย นะครับพอไปได้หายแบบ ขี้เกียจอะ ขี้เกียจ
ขออภัยครับ
ลุงจิมบอกไม่ไหวเลยโอ้เนี่ยหายบ่อยมากว่างั้นนะเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย ไม่ไหวจริงๆลุงจิมบอกต้องโทรตาม นะจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี่ว่าสั้นหัวขวาโอ้ยข่อยบ่เข้าไปเบิ่งเลยข่อยเห็นหัวขวาไปเบิ่งเลย บ่เข้าไปเบิ่งเลยครับ
ครับ
เห็นเมื่อเช้ามาเห็นจอดรถนอนอยู่ครับ
ครับ
เฮ้ย เซ็งเลย เดี๋ยวจะวางยาโอ้ฮะโอ้ sorry นะฮะ
ใครเห็นช่องนี้ก็
ครับ ทางนี้ใช่ไหมฮะเห็นช่องนี้ช่วย unsub ด้วยนะเอ้ยช่วยกดด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ฮะ
รู้สึกว่าจะมีชอช้างเยอะๆนะฮะ
ครับครับคือเราคือชอช้างเพราะว่ามันเป็นเจ้าแห่งพลังครับ ครับอายุยืนฮะอายุยืน นะครับโอเคครับขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
รู้สึกว่าจะ ตัดขากัน